เปิดภาพ หนูวิริน ทายาทเวียร์ ถ่ายแบบต้อนรับวาเลนไทน์น่าเอ็นดูมาก ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีเมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดัง ได้เผยโฉมหน้าทายาทครั้งแรกหลังภรรยาคลอดลูกสาวน้องวิริน โดยงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณพ่อก็เห่อลูกสาวแบบหนักมาก ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่พระเอกหนุ่มรอคอยในชีวิตจริงมานาน ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์หลงในความน่ารักของน้องวิรินอย่างมากมาย และก่อนหน้านี้เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้อัปเดตใบหน้าลูกสาวเกิด 1 เดือน ใบหน้าเริ่มเปลี่ยน นั้นก็ได้เผยภาพล่าสุดระบุข้อความว่า Baby วิลิน Wear Daddy Favorite Clothes งานนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าหนูวิรินนั้นยิ่งโตใบหน้ายิ่งเปลี่ยน ดูโตขึ้นหวานขึ้นมากจริงๆ ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพของหนูน้อยวิลิน ทายาทเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ ถ่ายแบบต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์โดย IG วิลิน .vw19 ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ